ข้างหลังบ้าน
บอสเข้ามาบอส
ตัวเดียว
มันน่าจะยังไม่ได้ซ่อมบ้านนะ
ล่วงล่วงเดี๋ยวเดี๋ยวผมชน
ลงมามา
ได้แล้วผม
แบ็คแบ็คแบ็คลงไปตามที่แบ็ค
เฮ้ยในบ้านสองตัวในบ้านสองตัว
ยิงเลี้ยงไอ้แบ็คหน่อยยิงเลี้ยงไอ้แบ็คหน่อย
มาหน่อยมาหน่อยมันมีเวลา
เฮ้ยผมยิงเลี้ยงคันเดียวพอแล้วก็ขับมา
ผมยิงผมยิง
เฮ้ย
ตายแล้วตายแล้ว
ได้ศพได้ศพแล้วไง
มาเพิ่มนะ
ถือบ้านถือบ้านถือบ้าน
แล้ว
เอาอย่างบ้านไอ้แบงค์ไอ้แบงค์เอาอย่าง
มันเนี่ย
มาอย่าไอ้ขี้ไรตัวตัวไอ้กลับ
ไอ้ยามา ยามากูมากู
สี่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 คันตรงกู
ไปข้างบนพี่ก้าวไปข้างบนพี่ก้าวไปข้างบนไปข้างบน
รอบรอบรอบยาวมายาวมา
ไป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 
มึงลากมาตรงบ้านมันได้ปะพี่บ๊อบ
ไปข้างบนเลยพี่ก้าวไปข้างบนเลย
ไม่ไม่ไหนได้เปรียบ
ตายแล้วตายแล้ว
มามาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้
ไปไปตรงไปตรงไปตรง
ในบ้านในบ้านในบ้านหน้าบ้านหน้าบ้านในบ้านในบ้าน
ไอ้เกี่ยวเลยเกี่ยวเลย
เอ้ยเอามาร์คเวน
เกี่ยวเลยเกี่ยวเลยไอ้มันจะไปบ้านมันจะไปบ้าน
หลังบ้าน
จะไปบ้าน
ไปบ้านหมดเลยแบ็คแบ็คแบ็ค
เฮ้ยมันมาเพิ่ม
ไล่ดิไล่ดิไล่ดิรถประมูล
มาแล้วผมขึ้นมาแล้ว
แตกแตกประมูล
แบ็คทิ้งเลยไปบ้านไปบ้านไปบ้าน
หลังบ้านมันจะเล่นหลังบ้าน
มาละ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 
มาดิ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 
ไอ้เหี้ยปลาโดน
หลังเลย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 ไอ้ขัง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 
ตัวบ้านนะ
มาดิมันจะเล่นหลังบ้านมันจะเล่นหลังบ้าน
ใครใครใครมีระเบิดประตูบ้าน
มาเลยมาเลยกูเก็บนาโนไว้อยู่กูเก็บนาโนไว้อยู่เร็วเร็วเร็วมาหลังบ้านมาหลังบ้าน
ลงไปลงไป
ข้างล่างมาเล่นข้างล่าง
หลังบ้าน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 ลงมาหลังบ้านลงมาหลังบ้านลงมาหลังบ้าน
คนนึง
มาลงมา
ลงแล้ว
ตกข้างบนตก
เฮ้ยไอ้เจอลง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 ไปเดี๋ยวช่วยเจอ
ว่าว่ายิงกูให้โดนวะ
ก่อนของนาโนไว้
ตกข้างบนตกข้างบนตกตัวหนึ่งนะ
อยู่ฝั่งสะพานเหล็กนะบ้านเราอยู่ฝั่งสะพานเหล็กบ้านเราอยู่ฝั่งสะพานเหล็ก
เบอร์นาโนหมดแล้วนะ
มันนะ
นาโนมันหมดเยอะนะกูบอกนะไม้ลงเซ็นไม้
มันอยู่ในบ้านหนึ่งคันนะมาระเบิดให้หน่อยได้ปะระเบิดให้หน่อยได้ปะ
เซ็นไม้ลงเซ็นไม้ลงเซ็นไม้ลงข้ามไปหมดเลยข้ามไป
เล่นปืนหาเขาเล่น
หมดข้ามไปหมด
ยิงหน่อยยิงหน่อยตีใหญ่ซ้ำกูบอสบอส
มาสิเข้ามาสิ
จับไฟได้พี่หมูเราตามพี่หมู
จับประมูลมาดิ
เราตามไปไฟอะหรอ
เอ้ยกูโดนขังอยู่ในบ้าน
ซ้ำไม่หมูโดนซ้ำเห็น
กูโดนขังอยู่ในบ้าน
เลยตายเลย
เมาหน่อยเมาศพพี่หมูหน่อย
มันลงแล้วมันลงแล้วมันลงแล้วนะมันลงแล้วนะ
พี่ลงเลยพี่ลงเลยพี่ลงเลยลงเลยพี่ลงเลย
อยู่ตรงไอ้เหี้ยหลังบ้าน
พี่ป่าพี่ชายไปไหนหรอพี่ป่าพี่ชาย
พี่ลงเลยพี่ลงเลย
พี่ป่าพี่ชายจะไปไหนหรอพี่ชายเลย
โอ้โดนสวิตกิ้งว่ะ
เพื่อนเพื่อนมันทำกูอยู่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 หลังบ้าน
โดนโดนเตือนอยู่ในบ้านสามคนนะ
ในพุ่มสองตัวเห็นไหมล่ะพี่ตีด้วยล่ะไอ้หมด
รีกันเยอะๆนะรีกันเยอะๆนะเพื่อนรีกันเยอะๆนะ
เพื่อนเรา
เขามีเขามีนาโน
ยิงไฟเดียวก็ยิงยิงก่อน
ขอยิงก่อนขอยิงก่อนขอยิงก่อน
จะโดนปิดนะ
ยิงยิงยิงหน่อยเพื่อน
ยิงเลยน้อง
มามามาช่วยยิงข้างล่างเร็ว
หน่อยชุบกันหน่อย
ยิงไฟยิงไฟอย่างเดียวยิงไฟอย่างเดียว
หมด
ล่างหน่อย
พี่บูเราส่งไปบูตามมาบูวิ่งไปเลย
โดนซ้ำฟรีเต็มเลย
เขาใส่โนเพิ่มใส่โนเพิ่ม
ยิงไฟหน่อย
อยู่กูยิงอยู่
ไปเลย
กูน่าจะโดนหัวแหละน่าจะน่าจะบูทโดนหัวแหละช็อตเนี้ยกูว่าน่าจะน่าจะโดนนะน่าจะโดนบูดิกบูดิกบูดิกไอ้ควายเอ้ย
ยิงให้ก่อนยิงให้ก่อนยิงให้ก่อน
เร็วๆมันจะเยอะเพราะมึงได้ไง
นาโน
มีดอยู่ไหนเจนมีเป็นไม้อะ
เฮ้ยบ้านบ้านเคลียร์
มีเป็นไม้มึงหายไปไหนอะมันน้อยจังอะ
บ้านเคลียร์นะ
ยิงเลี้ยงเลยยิงเลี้ยงเลยบอสยิงเลี้ยงเลยผมเลย
บ้านตายสามศพ
ขึ้นไปแล้ว
เข้าบ้าน
เพื่อนอย่ากลัวลงมา
เราตามหมดปีนะ
มาส่งเราขึ้นมา
เพื่อนเยอะ
ส่งเราขึ้นมาขอคนหนึ่งมาจุ่มหน้าบ้านหน่อย
ๆเล่นเขาเล่นเขาเล่นใจเย็นวางเยอะวางเยอะจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย
เล่นเล่นเล่น
ผมมีอยู่มีอยู่ใต้บ้าน
ยิงยิงยิง
เพื่อนเพื่อนเราตายเพื่อนเราตายช่วยช่วยยิง
เดี๋ยวรู้แล้วครับผมรู้แล้วครับผมรู้แล้วว่ามีคนแคส
มันเอาศพเข้าบ้านนะ
ตายเพื่อนตายเพื่อนตายไอ้เบสเอาเพื่อนก่อนเบสเอาหน่อยยิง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 หน่อย
ศพเข้าบ้าน
ไม้หน่อย
ผม
เป็นปืน
บ๊อบอยู่นะช่วยพี่บ๊อบอยู่
ผมอยู่ในบ้านอยู่นะสามสามศพสี่ศพเลย
ไปเอาส่งเข้าบ้านพี่ไอ้มาจุ่มหน่อยหน้าบ้านพี่ไอ้
ไม่ออกตู้เลยสี่คนในตู้เนี่ย
พวกกูอยู่ในตู้สี่คนเนี่ย
จอกูจะจบนะจอ
มันใส่นาโน
คุณจะออกไงอะ
ยิงเลี้ยงใต้บ้านหน่อยยิงเลี้ยงใต้บ้านหน่อยข้างใต้เลย
ผมจุ่มหน้าบ้านลุง
มันชุบใต้บ้านได้ปะอ๋อ
เลี้ยงใต้บ้านเลยมันยิงเลี้ยงใต้บ้านเลยใต้บ้าน
ทางขวาเจอ
อยู่ในตู้สี่คนนะ
หาตั้งนานไม่มาไอ้สัตว์
กูติดอยู่ในบ้านมันเนี่ยมีใครมาระเบิดปะผมว่าผมว่าผมฆ่ามันตายไปสามคนเลยในบ้านอ่ะ
มันต้องขนทั้งแปดคนไปเอาอ่ะเอาคนเดียวไม่ได้
ไปแล้วยืนหน้าประตูอ่อนลุง
แล้วกูเจอศพ
ผมออกแล้วลุงไอ้เดี๋ยวไปเป็นไงบ้าง
โดนโดนโดนกดยับเลย
เฮ้ยทำไมไฟมันหายไปไหนวะ
ใครอยู่บนรถออกมาก่อน
เล่นเล่น
เล่นเลยดีกว่าว่า
ออกเลยทำไมมันหายไปไหนวะมีดไม้อะ
มั่วมั่วมั่ว
มั่วเว้ยเทวเล่นยิงมั่ว
มั่ว
ไอ้ออกเลยออกเลยไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
มั่วมั่วไอ้เหี้ย
เซ็นไม้เซ็นมีดลงเนี่ยทำไมคนน้อยกว่ามันวะ
มึงดูดิ
ลงมาช่วยตัดได้ปะ
ที่เหลือในวอลเนี่ยคืออะไร
ว่าได้
ไปไหนเว้ยเอาใหม่เอาใหม่
ว่าได้ดูโอเลยทุกคน
เล่นใหม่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 
เอ้ยผมออกตู้ตรงโพสมบัติอะลุง
ออกมาออกออกออก
โอ้สมบัติ
มันได้น้อยไม่เหลือหรอกเนี่ยเอาใหม่
บ้านมัน
เมื่อกี้หนูแคสนะ
ใจร้อนไปอ่ะ
มาช่วยตัดสามแยกเมื่อกี้ได้ปะลง
โอ้นาโนหมดแล้วว่าทำอะไรไม่ได้ละ
ไหนไหนก็
มาช่วยตัดสามแยกได้ปะ
มันอยู่กับกูอย่างเยอะข้างนอกยังน้อยอีกเหรอ
เต้แคสเหรอ
ก่อนหรือเปล่าใช่ไหม
สามแยก
พี่เต้เล่นดิพี่เต้พี่เต้
ยิงเด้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 
โพโพของของกรอบ
ฮัลโหลชุบเพื่อนก่อนได้ไหม
กูทำไมกูทำไม
ฮัลโหล
มาก็ตายสัตว์
จะถึงแล้วจะถึง
ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้กูทำไมกูทำไมเดี๋ยว
กูกูน้ำส้มหมดแป๊บนึงกูน้ำส้มหมด
ออกมาเลยออกมาเลยถึงแล้ว
ที่ในตู้สี่คน
มึงโดนขังแน่ไอ้บ้ามึงโดนขังแน่ไอ้บ้า
คุณยืนในบ้านอย่างเยอะทำไมข้างนอกถึงโดนวะไม่เข้าใจ
ฆ่าแล้วก็กักอ่ะตัวในบ้านนะฆ่าแล้วก็กักอ่ะ
เดี๋ยวเอาให้หมดอ่ะเมื่อกี้ ไม่เข้ามาอีกกูออกไม่ได้
มึงซ้ำมันดิซ้ำคนเดียวพอไอเบพอไอเบพอลบลบเดี๋ยวกูฟีดให้
พี่เดล็อก
ไม่ถ้าถ้าผมมาถ้าถ้าถ้ามันระเบิดบ้านแล้วแล้วผมออกไปได้ผมว่าผมออกให้ได้
ซ้ำเลย
ไม่ได้ออกไปเว้ย
ลบลบ
ติดตู้คืออะไรเหรอครับติดตู้
ในในบ้านมีศพในบ้านมีศพมีใครห่อปะ
เอออ๋อ มันมีติดอ๋ออ๋อ
พาพาพา
มาแล้วกูแคทกูมาแล้วกูแคท มึงจะ
โหลโหลประประประมูลมาศพไหมดิประมูลอ่ะ
โอ้โหจัดประมูลให้เฮียด้วย
เพลงอยู่คุย
โอเคโอเคโอเค
ขอขอประมูลมาเอาศพหน่อยดิ
เอ
โอ้ยไอไอไอเฮียบ๊อบไปไหนวะไอเด็กเฮียบ๊อบไปไหนวะไอสัตว์เฮียมีแต่เสียงคุย
เอ้ยพี่รุ่นใหญ่พี่รุ่นใหญ่พี่ไปด่าเขาได้ไงรุ่นใหญ่รุ่นใหญ่
หลอยเฮียบ๊อบมึงมีแต่เสียงอ่ะมึงแต่
พี่พี่
เฮียอะไร
บ้านเรา
ไม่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 มึงมึงชอบแขวนคนอื่นมึงให้กูพูดป่ะแก๊งมึงทำอะไรอ่ะฮะไม่ให้กูพูดป่ะ
เสียงไอเฮีย
ไม่ไม่มึงให้กูพูดป่ะ
เฮียโตเคมเลยเฮียบ๊อบคุย
เฮียแขวนเก่งแขวนเก่งไอ้เฮียกูพูดกลับเปล่าเปล่าไอ้เฮีย ควายพิติไม่ให้เปิดเยอะแหละให้กูเปิดปะล่ะเฮีย
ใครเข้ามาวะเอ้ยมารถออกดิมารถออกดิ
ควายกูเปิดเดี๋ยวพังกูเปิดเดี๋ยวพังไอ้เฮีย
หลอไปไหนนะ
ปลอมเยอะมึงอ่ะไอ้สัตว์
ปาโลไปไหน
เปาโลเฮียอะไรเปาโลอุ้มแล้วไอ้สัตว์